สำหรับผมเองส่วนตัวผมติดตามข่าวอยู่ว่า รัฐบาลอยากจะ เล็งพื้นที่ที่ คลองเตยของของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ผมก็มองว่า สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ไร่ ของ
อืม
การท่าเรือแห่งประเทศไทยเนี่ย ทำอะไรได้อีกเยอะ และปัจจุบันก็มีหน่วยงานราชการอยู่เยอะเช่นกรมศุลกากร สำนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทย ใช่ไหมครับ ฉะนั้น การจะทำโครงการใหญ่ๆเนี่ยผมคิดว่าต้องมีการศึกษาอย่างลึกซึ้ง ปกติเนี่ยมีการทำพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพียงเนื้อที่ สองถึงสาม ไร่เนี่ย เขามีการทำการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ ความคุ้มทุนของโครงการการทำวิจัยต่างๆเนี่ยเขาต้องใช้เวลากันเป็นบางแห่ง สองถึงสาม เดือน ถ้าโครงการใหญ่อย่างการท่าเรือเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก เดือนกว่าจะทำเสร็จเพราะว่าพื้นที่มันใหญ่มาก ฉะนั้นตรงนี้ในเบื้องต้นผมก็ไม่เห็นด้วย นะครับ แต่ถ้าเราไปดูในเรื่องของตัวเลขที่รัฐบาลบอกว่าจะเป็นรายได้เท่านั้นเท่านี้เป็นรายได้มหาศาลเพื่อเข้าประเทศลายเส้นลายเส้นหนึ่งเป็นแสนล้านอะไรก็ตามเอ้าต้องมีต้องมีเงินเท่าไหร่ฮะขอโทษต้องมีเงินเป็นหมื่นล้านแล้วก็จะได้รายได้เป็นเป็นแสนล้านใช่ไหมครับผลตอบแทนที่ทางประเทศจะได้เท่านั้นเท่านี้ผมไปติดตามเช็คข่าวเช็คข้อมูลที่เราเรียกทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงในกรรมาธิการ
อืม อืม
ข้อมูลก็ยังไม่ตรงกันอยู่เลยครับ ฉะนั้นอันเนี้ยเราจะเชื่อถือได้อย่างไร นะครับ และประเด็นที่สำคัญก็คือว่าการทำการทำงานของรัฐบาลเนี่ย ผมมองว่า จากประมาณสัก สี่ห้าโครงการเนี่ย คือทำโดยที่ ไม่มีการศึกษามาก่อน ผมจับได้จากการประชุมในกรรมาธิการ นะครับ ผมจับได้จากการเชิญรัฐมนตรีมาตอบกระทู้ ไม่ใช่ของผมแต่เป็นกระทู้ของเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาและของสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร สิ่งที่เราพบนะครับทุกโครงการที่ รัฐบาลทำตั้งแต่เริ่มต้นมาสองปีเศษเนี่ยตั้งแต่รัฐบาลเพื่อไทยโดยมีนายกเศรษฐา นะครับแล้วมาถึงนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ เราเคยถกกันเรื่องนี้แล้วคุณวรพล
อืม
ผมคิดว่าโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเป็นโครงการที่ มองไว้สวยหรูมีพายุหมุนอะไรต่ออะไร ซึ่ง พอเราไปดูไส้ใน การเตรียมพร้อมเรื่องระบบ ไซเบอร์ระบบ ไอ ที ก็ยังไม่พร้อมเลยถูกไหมครับเราเจาะลึกไปเรื่องของเกี่ยวกับความปลอดภัยทางไซเบอร์หรือ Cyber Security ก็ยังไม่มีจนในที่สุดเป็นยังไงครับก็ต้องเป็นไปตามที่เราได้คุยกันคือผมมาเชียร์ให้แจกเป็นเงินสดโดยใช้แอปของลุงตู่ใช่ไหมครับ
อืม อืม
บ้านเพื่อคนไทย รัฐมนตรีมาชี้แจงผมติดตามทำเก็บข้อมูลเอาไว้ ขอทบทวนให้คุณวรพลฟังอันนี้มันเกี่ยวข้องกันหมดเลยครับขอโทษอาจจะถามผมเรื่อง
อืมอืม
Entertainment Complex แต่ผมอยากจะให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามต้องขอบคุณนะฮะพยายามคิดอยากจะแก้ปัญหาแต่คิดอย่างเดียวหรือคิดโดย ท่านผู้นำท่านคุณพ่อผู้นำแล้วก็นำมาให้ข้าราชการ เขียนตาม ความฝันที่ตัวเองทำเนี่ย พนักงานขอโทษข้าราชการเนี่ยไม่ใช่สถาปนิก เขาไม่สามารถจะออกแบบหรืออาจจะเขียนโครงการได้โดยที่ไม่มีการศึกษา บ้านเพื่อคนไทยเรียงลำดับดีๆนะครับผมยื่นกระทู้ไปหลายครั้งแล้ววันอังคารนี้ผมจะยื่นใหม่ บ้านเพื่อคนไทยวันที่สิบสามมกราคมครม.มีมติอนุมัติเงินหนึ่งร้อยหกสิบหกล้านบาทให้ไปทำการศึกษา วันที่สิบเจ็ด มกราคม ท่านนายกรัฐมนตรีพาไปเปิด ตัวโครงการดูบ้านตัวอย่าง นะครับผมถามว่าเอ๊ะ ทำการศึกษาดีแล้วหรือ ใช่ไหมครับ ในการที่ทำบ้านเพื่อคนไทยเอาที่ที่อยู่ในทำเลที่อยู่ใกล้ๆกับตึกสตงเนี่ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นทำเลดีถูกไหมครับ เอามาทำบ้านเพื่อคนไทยแล้วก็มาบอกว่าให้ first jobber first jobber คือคนที่เพิ่งมีงานครั้งแรก นะครับ แต่พอไปดูในเรื่องของการผ่อนชำระสินเชื่อของธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็พบว่า คนที่จะซื้อ คอนโดประมาณสองล้านบาทต้องมีรายได้อย่างน้อย สามหมื่น บาทต่อเดือน คำถามคุณวรพล first jobber หรือเด็กที่เพิ่งจบและหางานครั้งแรกจะมีรายได้ถึง สามหมื่น บาทไหมครับ นะครับ
อืม
แล้วก็อีกประเด็นที่สำคัญก็คือว่าท่านยังไม่มี โดนทางสสซักในการยื่นกระทู้ถามรัฐมนตรีช่วย คมนาคมไปเนี่ยไปเปิด YouTube ฟังได้ ท่านยังไม่มีการศึกษาเลยว่าจะลงทุนเป็นเงิน เท่าไหร่ จะคืนทุนเท่าไหร่ นะครับและจะเอาเงินทุนมาจากไหน ท่านเพียงแต่บอกว่าให้บริษัท เอส อาร์ ที ซึ่งเป็นบริษัทลูกของกระทรวงของการรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นคนดำเนินการบริษัทนั้นมีทุนจดทะเบียนสองร้อยล้านบาทแต่จะต้องทำโครงการเป็นหลายพันล้านบาท เขาก็ตอบว่าเดี๋ยวจะไปขอยืมเงินจากธนาคารอาคารสงเคราะห์เป็นต้นทำนองนี้ และที่สำคัญคือบอกว่าคนไทยเนี่ยจะสามารถอยู่ได้ เก้ สิบเก้า ปี ผมถามว่าเอากฎหมายไหนมา เก้าสิบเก้า ปี ปัจจุบันกฎกฎหมายไทยเราเพียง สามสิบ ปีเท่านั้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สองไม่ใช่ตัวอย่างที่สองเป็นเรื่องจริงที่สองที่เห็นว่ารัฐบาลคิดทำอะไรอ่ะดีแต่ไม่มีการศึกษาที่ชัดเจน